เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ test นะครับเซิร์ฟ Arma นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้โอ้โหแม่เป็นไงมีรถขี่ด้วย โอ้ยยิ่งกว่าเฟอร์รารี่ <laughs> เฮ้ยก็เท่อะแม่เซิร์ฟเขาของเขาดีจริงเดี๋ยว เป็นเซิร์ฟแนว Arma นะครับซึ่งก็ หนุกดีนะเซิร์ฟนี้เดี๋ยวลอง วันนี้เดี๋ยวเรามาขี่รถซิ่งกันเอ้ย รถแม่งขี่ยากว่ะ มันบังคับยากจริงๆเลย แหมกดเลี้ยวนิดเดียวมึงเลี้ยวไปซะเยอะใจเย็นๆให้รถ เดี๋ยวมาดูความแรงของรถกันโอ้ยของจริงว่ะของจริงอ่ะโอ้โน โอเคเดี๋ยวเราไปโอ้ยเจอคนด้วย เฮ้ยโดดรถโคตรเท่เดี๋ยวโอ้ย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 เส้นทางไม่ค่อยดีเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยรถอย่างเท่อะตอนนี้ผมมีปืนอยู่2กระบอกเลยครับในตัวก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วมันมีใครขึ้นมากับกูด้วยวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเจ้าเป็นผู้ใดขึ้นมาทำไมเดี๋ยว มันมีคนขึ้นตามเรามา เฮ้ย ลงไปขึ้นตามทำไม <laughs> ขึ้นตามเหรอ <laughs> ขึ้นตามเหรอ
ขโมยรถขโมยรถ
ฮะขึ้นตาม
ขโมยรถเลยขโมยรถเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อะไรแอดมินกูติดกดไปไกลๆไปมึงไปไกลๆไป ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้แอดมินไล่แอดมิน นะครับซึ่ง part นี้นะครับผมเราจะมาเล่นอะไรเดี๋ยวเซิร์ฟนี้เหรอ เดี๋ยวเราไป ไปไหนเดี๋ยวไปธนาคารไหม ไปธนาคารกันไหมนี่ไปด้วยรถเราเลย Lambo City อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมวางรถแล้วกูมองไม่เห็นรถเลย <laughs> ใช่ไหม ต้องทุบรถออกมาวางใหม่ใช่ไหมโอเคไปเราจะไป ปล้นธนาคารเนี่ยนะมันจะปล้นได้เหมือนแต่ก่อนหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้รถนี่ก็เท่นะจะพูดว่าเท่ไหมเท่นะแต่มันขับดูยากๆหน่อยแล้วกัน ใจเย็นต้นไม้ต้นไม้โอ้ยหลบหลบหลบอู้ดิฟดิฟโอ้โหจุกโอ้โหรถเขาแรงจริงโอ้ รถกูมีโชคบ้างกับเขาหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมมันเด้งดึงขนาดนี้โอเคครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่อะไรนะธนาคาร ธนาคาร ไปปล้นกันไป <laughs> เดี๋ยวต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เยอะกันไปละมึงเยอะกันไปละ ไปค่อยๆเลี้ยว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 ดียิบดีบดีบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปรับโอเคเลี้ยวเลี้ยวขวาเลยแล้วก็ตรงหน่อยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ โอเคครับก็ การขี่รถนี่ผมว่าเป็นเซิร์ฟที่ขี่รถได้ลื่นไหลมากเลยนะ เป็นแบบมันขี่รถได้ลื่นอ่ะถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นมันจะกระตุกกระตุกกระตุกเวลาขี่นะเหมือนกับเราเดี๋ยว รถหยุดหยุดรถมึงเลิกวิ่งได้แล้วรถ รอด้วย ไอชิบหายรถไม่จะวิ่งหนีเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เจอโจรเจอโจร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเป็นใครคุณจะเข้ามาใกล้ผมนะโอเคเฮ้ยใครวะใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย เราเจอกลุ่มคนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยมันยิงมายิงมาแล้วยิงมาแล้วโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเฮ้ยใครวะเดี๋ยวเฮ้ยใครวะ เฮ้ย เฮ้ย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 ใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะตัวเธอเดี๋ยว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 อุ้ยชิบหายละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยโผล่มาดิมึงโผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้ใช้ snipe เฮ้ย นี่ครับมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเราต้องรีบขี่เฟอร์รารี่เราหนีด้วย อันนี้คือรถ Double City นะฮะไปดีกว่าเว้ยลาก่อย <laughs> ลาก่อย ลาก่อยขอมุ่งหน้าไปธนาคารก่อน โอ้โหเจอคนแม่โอ้โหของเขาดีจริงไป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 เดี๋ยวเราจะไป ปล้นธนาคารนะครับผมรถ map โหลดไม่ทันรถวิ่งเร็วเกิน โอเคโอเคโอเคอีกกี่บล็อกเนี่ย อีกประมาณ600บล็อกนะครับผมก็ถึงแล้วถ้าเดินนี่ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะแต่ว่าถ้าขี่รถนี่ก็ไม่นานนะ ขี่รถนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมก็ได้มาลอง test รถดูโอเคมาถึงแล้วผมปล่อยมือเลยนะผมปล่อยมือจากคีย์บอร์ดละ ตอนนี้มันกำลังขี่รถไปอยู่ฮะ แล้วก็รอดูครับรถมันจะไปถึงไหน เราปล่อยขนาดปล่อยมือแล้วนะรถแม่งยังไม่หยุดอีก <laughs> ปล่อยมือแล้วนะเนี่ย รถมึงไม่หยุดอ่ะคิดดูแล้วกันโอเคครับได้ของมาแล้วเยส จะมีคนอยู่ปะวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ที่มันที่ไหนเอ่ย ที่มันธนาคารใช่หรือไม่ เนี่ยนะธนาคารมีอะไรให้ปล้นไหมอะ ฮัลโหล ธนาคาร มีอะไรให้เรามาปล้นไหม พอจะมีคนไหมที่ธนาคารเนี่ย อยากจะเจอคนที่ธนาคารมาก ตรงไหนวะตรงนี้ปะ ไม่ผมว่าเดาว่าน่าจะเป็นข้างในนี้ครับการปล้นธนาคาร ปั๊บโอเคเข้ามาแล้วแล้วต้องทำยังไงอะ ปึ๊บ เอาหูไม่ได้เอาอุปกรณ์ปล้นธนาคารมาเดี๋ยว นี่เลยเฮ้ย test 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 อยู่ไหมนี่เรียกเพื่อนไว้ก่อนเรียกเพื่อนไว้ก่อนอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม <laughs> เรียกแอดมินมาก่อน เรียกแอดมินมาก่อนเฮ้ยโอ้โหจะปล้นธนาคารเดี๋ยวเฮ้ยเจอคนว่ะ เฮ้ยผมเจอคนอ่ะเฮ้ยผมเจอคนว่ะ นั่นเขาอยู่ตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครเฮ้ยอยู่ข้างใน เฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยหยุด โอ้ยโอ้โหไอชิบหายเดี๋ยวทำไมมันแรงเช่นนี้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่ามากันเยอะสิอย่ามากันเยอะอย่ามากันเยอะไอ้ถอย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 อย่ามาเยอะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยนี่อีกตัวข้างนอกอีกตัวเดี๋ยวหลบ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 เจอชิบหายชิบหายชิบหายเดี๋ยว มึงมาแต่ไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วถอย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  โอเค หลบหลังต้นไม้ดูเชิงก่อนเฮ้ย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  อะไรอะไรอะไร เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใคร ยิ่งระแวงอยู่แล้วเนี่ย เออเออเออ เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นไอ้สอง เฮ้ยไอ้สองอะไรอะไร อะไรยิงไม่โดนอีกชิบหาย
อย่าออกมากลับไปอยู่ที่ปลอดภัย
โอ้ย ชิบหายยิงไม่โดนเลยกู เฮ้ย
มอบ อะไรวะ ตำรวจเนี่ย
เอา
จุดเนี่ยสว่านเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยิงกัดผมว่าจะมาปกป้องพี่พี่มายิงพวกผมตายอ่ะ
เอาละ
เกือบไปแล้ว
นี่ว่าจะมาเบิกเงินที่ธนาคารซะหน่อยโถ่เอ้ย โอเคกูขี่รถต่อดีกว่า
ไปเนี่ยพี่เวฟรู้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเสียงคุ้นๆอ๋อ
ฮะ โอ้โห ไปเราไปดงกัญชากันก่อนดีกว่าโอ้อะไรเนี่ยพวกนี้มันตำรวจนี่หว่าไปยิงตำรวจเฉยเลยกู <laughs> ก็ว่าอยู่ โอ้ก็ว่าอยู่ โอ้ตำรวจไอ้บ้าไม่รู้ขอโทษด้วยนะฮะที่ขอไปยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจของเซิร์ฟเวอร์ <laughs> โอ้กำลังเถื่อนเลยไปเดี๋ยวเราไป สวนกัญชาดีกว่าเมื่อกี้ตำรวจมันไม่รู้หรอกว่าเราจะไปปล้นธนาคารเว้ยเมื่อกี้ตำรวจมันไม่รู้เพราะเราก็ไม่ได้ปล้นถูกว่าเราก็เลยจะไปสวนกัญชาแทนครับผมก็ใช้รถ กากคันนี้ ไปเหมือนเดิม แล้วก็ใช้เวลาการเดินทางก็โอ้โหรถโดดเนิน <laughs> รถถลาลมเมื่อกี้รถเท่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไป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 อันนี้คือขายกัญชา โอเคขายกัญชาแล้ว400บล็อกนะครับผมเราต้องไปมันเป็นขายจากกัญชามันไม่ใช่สวนกัญชา ต้องการไปที่สวนกัญชาอยู่ตรงไหนวะ สวนกัญชาเหรอ เดี๋ยวเราจอดดูสวนกัญชากันก่อนไหม ผมว่าเราจอดดูสวนกัญชาก่อนแป๊บแป๊บแป๊บจอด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 โอเค ว้าวโอ้โหเล็ด รถอย่างกันใน RC อีบ้าเลยโอเคฟาร์มไข่มุก โซนตัดต้นไม้ สวนลูกพีชเมืองเพชรเฮ้ยไปเมืองเพชรกันไป เดี๋ยวเราขี่ อันนี้คือรถซิตโตลี่นะครับผมไม่ใช่เฟอร์รารี่โดยเด็ดขาดมันคือซิตโตลี่นั่นเอง ซึ่งเราจะขี่คันนี้เนี่ยไปหาเพชรที่เมืองเพชรนะ ก็ค่อนข้างที่ใช้เวลาในการขับขี่ ค่อนข้างที่จะไกลเลย แล้วกูก็ bug มาอยู่ใต้ดินเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยรถจะเพิ่งฆ่ากูรถ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเฮ้ยรถปล่อยกูไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยตกใจ เหี้ย กูตกมาอยู่
เฮ้ยรถบัส
โอ้ย thank you ที่ช่วยกูไว้ ไอชิบหายเกือบตายเฮ้ยเอาขึ้นไปที
นี่เก็บรถก่อน
ไหนวะ ในรถอะ โอเคโอเคเออเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเร็ว โอ้รถอะไรเนี่ยมาบุงมาบักมาโถเอ้ย โอ้ ไปไปไปต่อไปต่อ โชคดีครับที่มีแอดมินเข้ามาช่วยไว้ อีบ้าเอ้ยรถบักเฉยเลยไปกำลังซิ่งโอ้โหกำลังคนกำลังซิ่งหวานหนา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 โอ้โหแข็งมากแข็งมากโอ้โหดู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 โอ้ยบ้าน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 โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้โอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นขับรถต้องมีสติเฮ้ยเดี๋ยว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 จอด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  เฮ้ย เฮ้ยสนใจแข่งรถก็เปล่า เฮ้ยสนใจแข่งรถเปล่านาย ไปไหนกันหมดแล้ววะโอ้โหว่าจะท้าแข่งรถซะหน่อยไปเดี๋ยวเรามาซ้อมการยิงปืนเนี่ยครับว่าเซิร์ฟนี้ปืนมันจะแม่นแค่สักแค่ไหน เดี๋ยวดูดิ มีไก่ไหมแถวนี้ เมื่อกี้เห็นไก่นะไก่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ในแผนที่เห็นไก่อะเอานี่ไงไก่โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองยิงไก่กันดูนะว่าความยิงเนี่ยการยิงของผมจะแม่นสักแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามายิงไก่กันอ้าวแล้วไก่กูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ไก่เฮ้ยไก่หาย ไก่อ๋อนี่ไงไก่ใจแล้วใจแล้วเดี๋ยวโอเค มาขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน นี่ไงไก่ ไก่อยู่นิ่งดิลูก ไก่อยู่นิ่งดิลูก อยู่ไหนละไก่ เอาไก่กูนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ปังเรียบร้อย โดนไหมนะ <laughs> โดนไหมไม่โดนด้วยนะประเด็นเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ไม่ต้องยิงตัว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 ดิยิงตัวยิงตัวยิงไก่ยิงไก่ เอาใส่กระสุนแป๊บใส่กระสุนแป๊บกระสุนหมดกระสุนหมด โอเค ปังเรียบร้อยไก่ตาย โอ้โหปืนแรงมาก ยิงนัดเดียวไก่ตายโอ้โหยิงไม่ตายกูว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ <laughs> ไก่ตัวนี้มึงสักยันใช่ไหมเนี่ยทำไมยิงไม่ตายยิงตั้งหลายนัดแล้วนะเนี่ย อ้าวแล้วรถหายไปไหนอ้าวเฮ้ยรถ เฮ้ย เดี๋ยวรถ เดี๋ยว เฮ้ยรถหายเดี๋ยว เฮ้ยชิบหายแล้วรถหายรถหายอย่าบอกนะว่ารถหายเฮ้ย ชิบหายแล้วครับรถเราหายเพราะฉะนั้น เราจะทำเยี่ยงไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอดมิน รถหาย <laughs> โดนขโมยเฮ้ยรถหาย <laughs> ชิบหาย เฮ้ยรถหายได้ไงเนี่ยเฮ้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 ยผีหลอกเฮ้ยเดี๋ยว รถหายไอ้บ้าเฮ้ยรถหาย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถหายไปไหนอะ เอาเดี๋ยวออกไปยิงไก่แป๊บเดียวรถกูหายโอ้โหเซิร์ฟนี้ไม่มีน้ำใจเลยอะ อะไรวะโอ้โหกลับมาอีกทีรถหาย รถเราหายไปแล้ว รถหายไปใส เอ้าชิบหายแล้วรถหาย ไปดีกว่าเราลองวิ่งไป ไกลๆแล้ววิ่งกลับมาที่เดิมดูดิรถจะมาหรือยัง เฮ้ยรถมันหาย <laughs> อย่าบอกนะกูต้องเดินไปเหมืองเพชร โอ้โหใช้เวลานานนานเฮ้ย <coughs> เอาเครื่องบินมาหน่อยมีไหมโอเคโอเคเอาเครื่องบินมาหน่อยมีไหม เดี๋ยวลองดูเซิร์ฟนี้เขาจะมีเครื่องบินยังคงอยู่ไหม เครื่องบินยังคงอยู่หรือเปล่าเฮ้ยวิ่งมาไกลขนาดนี้รถน่าจะวาร์ปมาแล้วมั้ง เดี๋ยวรถผมหาย <laughs> What the fuck What the fuck Fuck you เลยโอ้รถหายชิบหายแล้ว โอ้ย my god นี่รถเดี๋ยวกลับไปดูรถดิ รถจ๋า รถอยู่ไหมจ๊ะรถลูกพ่อรถ แลมโบซิตี้ของพ่ออยู่หรือเปล่าลูก รถจ๋ารถเฮ้ยรถกลับมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยรถกลับมาแล้วเย็ดโอเคโอเคโอเคกูตกใจนึกว่ารถจะหายไปแล้ว อู้แลมโบซิตี้ลูก พ่อนี่คิดถึงลูกขนาดโอเคปะเราไปขี่รถนอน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 คุณนี่แรงจริงเลยเนาะอ๋อนอนนอนนอนเช้าแล้วเช้าแล้วโอ้โหโดดเนินโดดนั้นโอ้โหรถเดี๋ยวมึงอย่าบักมึงอย่าบักเด็ดขาดเดี๋ยวเฮ้ยจะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวรถ ตาย กูตายแลมโบซิตี้กูตายแน่นอนเลยแลมโบซิตี้ลูก แลมโบซิตี้ลูกใช่พ่อกับลูกเร็วพ่อตกมาแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวช่วยด้วยเดี๋ยว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เดี๋ยวกูค้าง เอากลับมาแล้ว เอาแล้วรถเราอะเฮ้ย
ก็พอไป
รถ เฮ้ยรถกูอยู่ไหนอะ เทสรถกูเทส
เดี๋ยวเสกให้ใหม่
ไอ้โอ้โหเอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้เอาถังน้ำมันมาด้วย เย็ด
กูเติมให้แล้วรอบนึง
เติม เร็วๆต้องการโอ้โหเชี่ยมึงกะจะเอาแบบให้กูใช้ทั้งชาติเลยใช่ไหมเนี่ย อะกะจะให้กูแบบใช้ชาตินี้แล้วชาติหน้าเฮ้ยเทสดึงกูหน่อยเท
เต็ม
สโอเค
เต็มแล้ว
thank you เต็มแล้วใช่ไหม เอาขึ้นไงวะ เอาขึ้นไงวะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไอ้เอาว่ะ นะครับตอนนี้ฮอขึ้นไปแล้ว โอเค ไปมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเพชรแล้วต่อ เฮ้ยเดี๋ยวฮอรอกูด้วยฮอ โอเค กูตาย โอ้ยเทสเซิร์ฟมึงเนี่ย มึงทำให้เซิร์ฟหาย lag ก่อนช่วยกูก่อนเทส โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฮอมึงไปไม่รอกูเลยฮอ เดี๋ยวฮอรอกูด้วยฮอไอ้เชี่ยชิบหาย เทสกูบัก เอ้ยเทส กูบัก เอาไป ที โอเคเอาไปที โอเคแอดมินเซิร์ฟนี้ก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจหรือแปลกตูดแปลกอะไรก็ช่างนะก็โอเคเดี๋ยวรอมันดึงแล้วก่อน เนี่ยไอ้เชี่ยกูหลุดเลยมั้งเนี่ยโอ้โหกำลังมันเลยอะไรวะกำลังขี่รถหนุกๆเอาใหม่เข้าเซิร์ฟ โอ้โถเอ้ยกำลังขี่รถมันๆเลย เอาเซิร์ฟดับอีกอ่ะโอเคเดี๋ยวก็ตัดคลิปแป๊บนึงนะกลับมาแล้ว <laughs> หลังจากรอบแรก ที่สโลยไปนะครับก็ กลับขึ้นมาสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเมื่อกี้เขาบอกว่าเซิร์ฟดับนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหม ขี่เร็วเกิน <laughs> ขี่รถเร็วเกินนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เซิร์ฟมัน generate ไม่ทันนะครับแล้วก็ทำให้เราตก map ไปแล้วเราก็จะตายในที่สุดซึ่งตอนนี้เราขี่ฮอแทนดีกว่าครับมันน่าจะปลอดภัยกว่าข้างล่างเมื่อกี้เพิ่งตกฮอไปกูมาพูดว่าปลอดภัย มันจะปลอดภัยจริงไหมล่ะเฮ้ย โอเค ตอนนี้เรามาที่ทุ่งกัญชานะครับผมโอเคมาถึงแล้วทุ่งกัญชาเฮ้ยฮัลโหล ทุ่งกัญชาทุ่งกัญชา200บล็อกเอาฮอลงเลยเอาฮอลงเลย เฮ้ยเจอรถใครอะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย แล้วใครวะ เฮ้ยตีได้ด้วยเดี๋ยว เอ้าโอเคได้รถเฮ้ยรถใครอะ ชื่อ หน่อ โอเคขี่ อ๋อเอาอีกแล้วกูจะมาต่อกับรถอีกแล้วอ๋อ โอ้รถคันนี้ไม่แรงเลยว่ะโอ้โหรถไม่เฟี้ยว อะไรวะกะจะขี่แรงๆหน่อยอีบ้าเอ้ยอ่ะโอเคครับก็นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยว ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับแต่ตอนนี้ เหมือนกับว่าผมจะเจอคนนะฮะ อยู่ข้างหน้าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้ย
ใจเย็นพี่
ไอ้จุ๊บาย
พี่เวฟพี่เวฟพี่เวฟ
โอ้มึงมาเรียกกูเนี่ยนะ คือยิงได้ไหมเนี่ย ขอยิงหน่อยได้ไหม
เวฟใจเย็นใจเย็นก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแอบแอบแอบ เด็ก
ตำรวจพี่ตำรวจ
อ๋อตำรวจตำรวจตำรวจวันดีวันดี ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับของเซิร์ฟเวอร์อาม่าของเรานั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจที่อยากจะเล่นลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็ก่อนไปขอยิงตายสักคนได้ไหม
ตกใจหมดพี่ อย่าใจเย็น
สักคนสักคนสักคนหนึ่งยืนเลยยืนเลย ขอยิงขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมมาโดยตลอดนะจ๊ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากลาก่อยเฮ้ยยืนดิยืนดิ นั่นแหละ เอ้าเชี่ยยืนไม่โดน เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆก่อน <laughs> โอ้ยเย็ดเก้ โคตรแรงไอ้บ้าเอ้ย